จ้าพี่น้อง มื้อนี้กะได้ขึ้นมาเที่ยวภูอีเนาะ ได้ขึ้นภูขึ้นเขามากะ มาเห็นน้ำตกก็อดถ่ายภาพเพื่อหมู่พวกเบิ่งไม่ได้ อันน่ะ น้ำตกมันขึ้นสวยงามเลยพี่น้อง อันนี้นะพอดีเป็นตาเบิ่งตาดินเนาะ นี่คือทางภาคเหนือ ภาคเหนือเพิ่นหลายโพดเนาะ อันนี้พอดีมันเป็นสวยเป็นงาม พอดีเป็นน้ำตก ให้เฮาเบิ่งอันนั้น อันนั้นพี่น้อง งามบ่พี่น้อง ขึ้นมาภูแล้วมาเห็นแล้วอดถ่ายภาพไม่ได้ ได้ขึ้นมา แต่ว่าหาคบหากินนั่นละ หาเห็ดหาหอนเนาะ ขึ้นมาแต่ละมื้อมื้อเลย คิดจะขึ้นมาก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย ถ่ายเห็นภาพมันงาม พัดเห็นน้ำตกงาม พัดอดถ่ายภาพไม่ได้ เป็นว่าเป็นน้ำโตนธรรมชาติเนาะพี่น้อง มันเป็นธรรมชาติอันนี้นะ เกิดจากเป็นของธรรมชาติ อยู่ในหุบเขา บ้านดงบ้านป่าเนาะ มาเห็นแล้วถ่ายภาพเพื่อหมู่พวกพี่น้องเบิ่ง สวยแบบธรรมชาตินี่นะพี่น้อง มันอยู่ในหุบเขา คันมีมาพ้อก็มีเห็นได้พี่น้องเลย มันอยู่ในหุบเขาอันนี้นะ เป็นน้ำตก ได้ยินเสียงแล้วเลยมาเยี่ยมเบิ่งเนาะ แต่ก่อนก็เคยผ่านอยู่เนาะ พี่น้องว่างามบ่ อันนี้นะเป็นของธรรมชาติ ธรรมชาติ อยู่ในหุบเขาเนาะ แต่ถ่ายภาพมาเฮ้อหมู่พวกเบิ่ง พี่น้องว่างามบ่ จ้า คลิปนี้ก็แค่นี้ละ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ